สวัสดีครับ ผมอั้นพะเยาโปรโดรนนะครับ วันนี้ก็ DJI Atka T10 นะครับ มาซ่อมนะครับผม อันนี้ตั้งแต่ขายไป 1 ปีเต็มนะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนปั๊มนะครับผม เพราะว่าปั๊มทะลุมานะครับ ลูกยางปั๊มทะลุมานะครับ แล้วก็ลูกค้าฝืนใช้งานต่อนะครับ ก็เลยเสียปั๊มไป 1 ตัวนะครับผม อันนี้เป็นปั๊มใหม่นะครับ เป็นปั๊มใหม่ นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม เดิมแล้วก็มาเปลี่ยน ตัว ลูกยางข้างในครับ ลูกยางเป็นตัวนี้ นี่นะครับ นี่ทะลุเลย นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหลังการซ่อมกันนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนปั๊มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางนะครับผม ดูทำลายสเปรย์ครับ มอเตอร์หมุนนะครับ
เปิดใช้งานการสเปรย์
ใกล้เคียงกันมากนะครับผม โอเค